อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบลูกรีโมทนะคะว่ามอเตอร์ หนึ่งตัวนี้นะคะ ก็มีการจูนรีโมทในซองไว้แล้วนะคะ กดปุ่ม A อ่าเห็นไหมคะ ตัวมอเตอร์ก็จะเดินทำงานนะคะ รีโมทในซอง จะให้หยุดอ่า แล้วก็รีโมทนอกซองนะคะ รีโมทตัวที่สองอ่ากด อ่าประตูก็ทำงานนะคะ นอกซอง อ่าหยุด อ่าทีนี้เราไปบ้านอีกหลังนึง อ่าถ้าเรามีบ้านสองหลังนะคะ แล้วเราอยากถือรีโมทอันเดียวนะคะ อ่าพอเรามาบ้านหลังที่สองบ้านหลังที่สองอันนี้เราจูนรีโมทอันที่สองไว้ละ เราก็จะสามารถกดเปิดหยุดปิดได้ปกตินะคะ อ่าแต่เมื่อกี้ อ่าลูกรีโมทที่อยู่ในซองนี้นะคะอ่าเราไม่ได้จูนไว้เห็นไหมคะ อ่าเราไม่ได้จูนไว้ เห็นไหมมันก็จะกดไม่ได้รีโมทในซองพอเราไม่ได้จูนไว้มันก็จะกดบ้านที่สองไม่ได้อ่านี่นะคะ แต่อันเนี้ยอ่าเรากดไว้ละจูนไว้ละ อ่าเราก็สั่งการได้ นะ อ่ากลับมาดูที่บ้านแรกต่อเมื่อกี้เราจูนรีโมทไว้ทั้งสองอันเห็นไหมคะ พอกดมันก็ทำงานได้ เห็นไหม อ่า ในซอง ก็คือเราถือรีโมทอันเดียวนะคะถ้ารีโมทอันนี้เราต้องการให้ยิงได้ทั้งสองบ้านเราก็จูนทั้งสองบ้านเลย แต่ถ้ารีโมทอันนี้เราบอกว่าอันเนี้ยยิงได้บ้านเดียวบ้านไหนก็แล้วแต่ที่เราต้องการให้เขายิงได้เราก็จูนรีโมทเข้ากับชุดรับสัญญาณของบ้านนั้นนะคะเราก็จะได้พกลูกรีโมทอันเดียวแล้วก็ข้อดีก็คือว่าเราก็จะได้จำได้ว่ากดปุ่ม A ปุ่มเดียวนะคะไม่ว่าจะไปบ้านไหนก็จะง่ายนะคะ